เมนูแลงนี้ค่ะ ที่สาวอีสานมีความภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ ไปหาเห็ดเผาะ ได้เห็ดเผาะมาแกงค่ะ บ่น้อยบ่หลายเนาะค่ะ สาวอีสานเก็บเห็ดมาได้ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศที่สภาพเห็ดเผาะเกิดแล้วเนาะค่ะ ก็ได้หน่อไม้ได้อีรอก อีงอมแล้วก็อีโดค่ะ ส่วนนี้ที่สาวอีสานเป็นเมนูแลงนี้เนาะค่ะแซ่บๆนำกัน เครื่องปรุงที่สาวอีสานเตรียมเนาะค่ะ ไว้ถ้าปรุง นี่จ้ะก็สิมีเห็ดเผาะที่สาวอีสานไปเก็บเทิงภูมาเนาะจ้ะเฮ็ดกินแลงนี่ ครั้งแรกที่ไปเก็บเห็ดเผาะเทิงภูค่ะ ได้เห็นเห็ดเผาะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสาวอีสานที่ไปเก็บให้ได้ อันนี้ก็ถือว่าพอใส่ค่ะ ใส่แกงอีรอกค่ะ แกงอีงอม นี่ก็เป็นหน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้แหนงหน่อน้อยๆสาวอีสานก็ได้มาตำก็สิมีใบผักอีตู่ บักขาม ใบบักขาม ใบบักขามอ่อน น้ำยานางเนาะค่ะ เดือด ตำพริกลงไป เห็ดเผาะมันสุกช้าเนาะค่ะ สาวอีสานสิเอาลงแกงก่อน เห็ดเผาะสิไปเก็บมาได้เนาะค่ะ สิแกงใส่อีรอกเลยค่ะ ใส่อีรอกอีงอมน้อยที่สาวอีสานเก็บได้ น้ำยานางเดือด ใส่หน่อไม้เนาะค่ะ ลงไปแกง เพราะว่าอีรอกเราต้มแล้วเนาะค่ะเนาะเราต้มแล้วมันเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเรารอให้หน่อไม้กับเห็ดเผาะสุก ใบมะขามอ่อนเนาะจ้ะ เพิ่ม ดับความคันของอีรอก เกลือจ้า ปรุงรส ใส่ผงนัว น้ำปลาแดก ชิมรสเบิ่งก่อนจ้า เข้มข้นแล้วพี่น้อง ตบท้ายด้วยใบผักอีตู่แล้วก็ผักข่าเนาะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แนวกินง่ายๆ มื้อนี้แกงสามอย่างรวมมิตรเลยนะค่ะ ก็สิเป็นแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ แล้วก็แกงอีรอกเนาะค่ะ ใส่กันของแซ่บๆ มาจ้ะ สาวอีสาน มาตักสู่พี่น้องกิน ค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ แนวกินแซ่บๆ